เขาหน่อยซีบอาเรื่องแคลให้พี่น้องฟังอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่แปลกตัวนี้เขาหน้าเองอายุหาหาสิบเจ็ดปีหาสิบเจ็ดปีทรงกับอันชิเวตินาคิดเนาะอันตรายที่กันนักร้องดังๆของเมืองไทยก็ดังอายุหาสิบเจ็ดปีขึอนเขาหน่อยยังก็ซื้อยังก็ที่ว่าคาริบูลยังก็ที่ว่าออออทคาริบูนนั่นแหละอายุ เดียวกันเลยหนึ่งเก้าเก้าซีในยุหาสิบเจ็ดปีคือกันหลายคนน่าเสียชีวิตแมนแมนช่วงนี้แล้วความแปลกประหลาดนี่เป็นเรื่องแปลกอาจจะเป็นสไตล์ชีวิตของคนที่เกิดใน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 ปีนี้ก็ได้ระวังตัวเด้อไาเกิดปีปีห้าสิบเจ็ดช่วงนี้อาจจะเป็นเคราะเพราะว่าตัวเขาหน่อยเป็นสองครั้งแล้วเป็นสองครั้งในปีห้าสิบเจ็ดนี่สองครั้งที่ว่าเป็นซกนั่นเท่านึงแล้วก็เป็นเท่านึงคือแขวเขาหน่อยเด้อเนี่ยกำลังเล่าให้น้องไส้ฟังเนี่ยว่า ก่อนที่ขน่อยสิเป็นสต๊อกในสองอาทิตย์ขน่อยนั่งกินแข่าซื้อแข่ามันลดออกมาได้จังเลยขน่อยบอ,บ,อบอโฮเกิดอีกยังขึน้นขน่อยก็เลยว่าเอเฮ็ดจังเลยเนาะซีนีโอกาสได้ไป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 ,ไปมองเฮ็ดแข่าเนาะเพราะว่า <c ười> ข,น,ขน่อยมีหมอแข่าเป็นประจํา <c ười> แล้วขน่อยตอนนั้นช่วงนั้นขน่อยเฮ็ดงานต้องเฮ็ดหกมือพักมือเดียวเราบ่มีเวลาสิไปหาหมอขน่อยคิดว่าเฮ็ดจังไดยสองอาทิตย์แล้วก็ยังบ่ได้ไปเพราะดีสองอาทิตย์ปุ๊บ เขาหน่อยก็มาเป็นสตอ๊อกสตอ๊อกเขาหน่อยก็เลยบ่ได้ไปแปลงแค้วเขาหน่อยคิดในใจว่าเอ๊ะแค้วนี่มันจะเป็นจไงเนาะแค้วลดแล้วม,มันเสียอย่างไร<ด>แล้วพี่น้องเขาโหเราอายุอะไรอายุูย,ยูหลายเขาหน่อยคิดว่าเอ๊ะแปลกเราอยู่ๆมาประมาณสองอาทิตย์กว่า หลังจากที่บบรย์ไปหามหมออันเนื้อตอัวน,นี้มันเริ่มงอกงอกอพอึ้นมา,าน้อยหนึ่งตัวน,นี้ญ่ขึ้นมานน้อยหนึ่งแล้วเด้อประมาณสองอาทิตย์กว่าขนาดสิเห็นภาพในนี่ในน้อยหนึ่งเด้อพี่นออ้องเด้อ ว่าเขาน้อยมันเกิดมาอีรีบอลหรือว่าเขาน้อยว่าเล่นอันนี้เป็นเรื่องจริงที่ว่ามันมันเกิดในตอนนี้ขึ้นมาครึ่งครึ่งแล้วเนาะเกือบเกือบครึ่งแล้วตอนช่วงงหลางคืนแรกขึ้นมาไม่ไม่น้อยเดียวอันนี้ขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วนเด้อโอ้ตอนนี้นี่ยนี่นี่นี่เริ่มแรตอนแรกกินเริ่มแรกเริ่มแรกเริ่มมาหน่อยหนึ่งเดี๋ยวสูงเออขึ้นมาหน่อยหนึ่งนี่แรกแรกเลยอันนี้อันนี้ขึ้นมาเลยตอนนี้มันว่างเลยบะมี่ยังมีแต่เนื้อเนื้ออย่างเดียวเออมีแต่เนื้ออย่างเดีตื้อยัง อันนี้ก็ขึ้นมาครึ่งนึงเลยเห็นบ่าเออขึ้นมาแล้วตอนนี้ขึ้นตอนนี้ปัจจุบันนี้ปัณณ์นี่เกือบเกือบเสมอกันแล้วเดี๋ยวนี้เกิดมาอยู่นู่นเล่มที่สองอยู่เล่มที่สองเด้อพี่น้องเด้ออยู่เล่มที่สองเนี่ยมันมันมันเงาะกันมากข้างที่สองแล้วคล้ายๆเป็นทองเลยสีสีคล้ายๆเป็นสีทองเลยพี่น้องส่วนมากนี่คนท้างอยู่หลายแล้วเฉามันสิบปปงเนาะบ่เกิดขึ้นมาถือว่าโชคดีเลื่องแฝงโชคลายโชคดีมันมาพร้อมกันเนาะประเดิว่า อือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่26เจ้ากลับไปรงหมอเท่อแรกเนาะแม่น26เรามาที่สองกับวันที่26เขียนแล้วก็เร้เกี่ยวกับการการที่ขน้อยไปอยู่หมอนี่ขน้อยก็คิดว่าครับนาเหลืองใครๆคนสิตายเลยเด้อขน้อยเขาเดินภาพตัวนี้เด้อขน้อยเด้อขน้อยก็บอกว่าข้าน้อยสิเป็นขนาดนั้นเพราะว่ามัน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 เป็นแห้งที่ขน้อยว่าว เราเขหน่อยพยายามที่ออกเฟซบุ๊กแล้วออกออก,ออกแบบบอถือไปถือไปเอานักเอนไปช่องเอยียงเอินบอดถือเขนเอิญบอถือเอินออเนขาไปนในซองหนึ่งนะเออบอกคนในภาพนั้นที่ซองให้น้องใส่เห็นั่งอยู่ขอบผม